อ้าวเคนจีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวน้องนายสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเรารอเพื่อนนะครับถึง9:05 น.เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทัพทีม <laughs> มีใครบ้างแล้วเนี่ย
กินข้าวไม่เสร็จเลย
มีข้าวไม่เสร็จเลย
กินรอนี่
<laughs> อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับณัชชาสวัสดีครับโอมเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเนาะ
ไม่ใช่เสือแล้ว กินกินกินไม่เสร็จ
ตอนนี้มีเด็กตื่นมา8คนแล้วนะครับเนาะ7คนแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนถึง9:05 น.นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเนาะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก2นาทีนะครับ
วันนี้ขอเกมง่ายๆหน่อยนะ
เกมง่ายๆหน่อยเนาะโว้ยเคี้ยวไปด้วยพูดไปด้วยนะชอ <laughs>
สวัสดีค่ะครูรู้
ไปบุญสวัสดีครับไปบุญสวัสดีครับ
ปังปัง
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับคุณครู
อ๋อ สวัสดีครับต้นหมาก
สวัส ดี
ครับสวัสดีครับบุตร
เดี๋ยวยัง
เดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งเนาะ
หมดแล้ว
ตามเกือบติดคอ
กินน้ำ
หนูขอยอมรับว่าหนูไม่ได้กินข้าว
โอ้อาบน้ำยัง ต้นหมาก อาบแล้ว
อาบแล้วแต่ข้าวไม่ได้กินเลย
แล้วเดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วค่อยไปกินก็ได้เนาะ อ้าวแล้วกินอะไรกันอ่ะ อืม
ต้มยำค่ะ
อ๋อ เหลืออีก1 นาทีนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะรอเพื่อนอีก1 นาทีนะ
สวัสดีค่ะคุณครูดุ๊ก
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้มี เด็กเข้ามาตื่นมา11 คนแล้วนะครับวันนี้ <laughs> อ้าวมี โอมกลายเป็นพัดลมไปแล้วนะครับโอม อืม
ครูครับ
ครับ
ลมมาเรียนแทนครู
<laughs> อะไรนะน้องนายว่าไงนะ อ๋อ9:05แล้วใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอให้เนาะ ชิป
น้องยังไม่ได้อาบน้ำให้เช่นเคย
อ้าวเด็กๆเห็นหน้าจอไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
เห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องสระอะไรครับเนี่ย
เออ
สระอะไรเอ่ย
สระอือค่ะ
สระอือใช่ไหมนะอ้าวสระอือนะครับเป็นสระเสียง ยาวเนาะสระอือเป็นสระเสียงยาวนะครับเอาแป๊บหนึ่งนะครับ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นเนาะสระอือเนี่ยจะเขียนไว้
เปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนรูปภาพค่ะ
ข้างบนพยัญชนะต้นนะครับอ้าวคำที่ไม่มีตัวสะกดเนี่ยจะต้องมีตัวอนะครับตามหลังมาด้วยเนาะ
ค่ะ
เนาะเขาเรียกว่ามีอเคียงนะครับอ้าวเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นคือแบบนี้นะครับคือแบบด้านบนเนาะสระอือนะครับ วิธีการเขียนสระอือนะครับมาดูวิธีการเขียนสระอือเนาะ เห็นรูปภาพที่เคลื่อนไหวอยู่ไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
เริ่มต้นนะครับจากการเขียนเหมือนสระอีนะครับมีใครยังเขียนไม่ถูกต้องไหมเอ่ย คือลากเส้นจากทางขวานะครับไปซ้ายเนาะ แล้วลากเส้นโค้งนะครับวกกลับมาเนาะเหนือเส้นเดิมนะครับ มาที่จุดเริ่มต้นนะจากนั้น เขียนเส้นสั้นนะครับเขียนเส้นสั้นๆเนี่ยลงมาเนาะหนึ่งเส้นนะครับพอเขียนหนึ่งเส้นเสร็จก็เขียนเส้นที่สองนะครับเนาะ เป็นแบบนี้นะครับเห็นลูกศรไหมเอ่ย
หูดังอยู่เนาะ
สระอือเนี่ยมีขีดขีดอยู่2ขีดนะครับถ้ามีขีดเดียวเนี่ยจะเป็นสระอีเนาะแต่ถ้าไม่มีขีดเนี่ยจะเป็นสระอีใช่ไหม ทีนี้นะครับ อันนี้อยู่ในเนื้อหาในหนังสือ ภาษาพาทีนะครับหน้าที่60เนาะเด็กๆไม่ต้องเอาหนังสือขึ้นมานะครับคุณครู ทำให้ดูแล้วเนาะ เป็นเรื่องของอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับเนาะสระอือนะครับ
หนูเรียนเรื่องสระอือค่ะ ไม่ คนนี้ของที่
สระอือเนาะ สระอือเนี่ยมีตัวออ่างด้วยใช่ไหมแต่เวลาแบบเราเห็นในตารางพยัญชนะเนี่ยมันจะมีแค่สระอืออย่างเดียวไม่มีตัวออ่างใช่ไหมแต่มันก็คือสระเดียวกันนะครับเนาะอ่านว่าอือนะครับ สระอือที่ไม่มีตัวสะกดนะจะมีตัวอเคียงด้วยนะครับเนาะ ถ้านึกไม่ออกอย่างเช่นคำว่ามือนะครับมออือมือเราเขียนมอม้าสระอือแล้วก็ต้องมีตัวออ่างเคียงด้วยใช่ไหม ทีนี้ สระอือนะครับที่มีตัวสะกดเนี่ยจะไม่มีตัวออ่างเคียงนะครับ ถ้านึกไม่ออกนะครับอย่างเช่นคำว่ายืนแล้วกันเนาะยออือนอยืนก็จะกลายเป็นออ่างก็จะมีตัวสะกดนะครับเนาะจะไม่มีออ่างมาแทนนะครับออ่างมาเคียงเนาะทีนี้ดูนะครับ หน้าที่60นะครับ เดี๋ยวเราลองผสมคำดูนะครับตัวแรกก็คือพยัญชนะกอไก่ใช่ไหม กออืออ่านว่า กือใช่ไหมอันนี้เป็นตัว พยัญชนะผสมกับสระอือที่ไม่มีตัวสะกดนะครับดออืออ่านว่าดือเนาะ ตออืออ่านว่าตือนะครับ ถออืออ่านว่าถือ สออืออ่านว่าสือนะครับ หออืออ่านว่าหือ คออืออ่านว่าคือชออืออ่านว่าชื่อ มออืออ่านว่ามือนี่ก็เป็น พยัญชนะนะครับผสมกับสระอือที่ไม่มีตัวสะกดนะครับเด็กๆก็จะต้องเขียนตัวออ่างเนี่ยเคียงไปด้วยนะครับเนาะ ทีนี้นะครับ เป็นพยัญชนะเนาะผสมสระอือที่มีตัวสะกดนะครับอย่างเช่น ตัวแรกนะครับผสมกับ สระอือเนาะเรามีตัวสะกดก็คือตัวนอหนูนะครับปออือนอ ปืนเห็นไหมออ่างหายไปแล้วเนาะอ้าวต่อไปขออือนอขืนเช่นเดียวกันนะครับมีตัวสะกดออ่างก็หายไปเนาะอ้าวต่อไปก็คือคออือนอคืนนะครับอ้าวยออือนอยืนเนาะง่ายอยู่แล้วใช่ไหมต่อไปเป็นตัวอย่างนะครับดอเด็กพยัญชนะนะครับผสมกับสระอือที่มีตัวสะกดเนาะอันนี้ก็เป็นมอม้านะครับอ้าวดออือมอดื่มนะครับลออือมอลืม ยออือมอยืมออือมออืม ต่อไปนะครับ เป็น พยัญชนะนะครับเนาะผสมด้วยสระอือที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะครับทีนี้นะครับ ออือดออืดเด็กๆอยู่ที่บ้านออกเสียงตามได้นะครับเนาะหออือดอหืดชออือดอชืด ยออือดอยืดนะครับสระอือก็มีเท่านี้นะครับอันนี้เด็กๆสามารถทบทวนนะครับในเนื้อหาในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่60ได้นะครับ ทีนี้มาถึงกิจกรรมของเราแล้วเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์เข้าไปนะครับเดี๋ยวสาธิตก่อนนะครับเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ มีคะแนนด้วยนะครับเด็กๆต้องตั้งใจ เล่นด้วยนะครับนะแป๊บหนึ่งนะ
คุณครูครับวันนี้ทุกคนน่าจะ
สวัสดีค่ะคุณ
เรียนสนุกมากเพราะว่าอยู่บ้านกัน
อยู่บ้านใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะสวัสดีครับอะตอม เดี๋ยวครูเข้าให้ดูนะครับ
ตอนนี้หนูอยู่ใน
ครู มันไม่ใหญ่อะ
แป๊บหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยววันนี้เรียนเสร็จนะครับ
ครูบุตรไปเรียนที่ทะเลเลยอะ
อะไรนะ
บุตรไปเรียนที่ทะเล
ใช่บุตรอยู่ทะเลตลอดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรียนเสร็จนะครับครูจะสร้างอัลบั้มให้ส่ง คิดเลขเร็วด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ชืบ
หนูส่งไปแล้ว
เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์แบบนี้เข้าไปให้นะครับเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ เนาะเราก็คลิกนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะ เหมือนเดิมเลยนะครับ ชึบ
คุณครูคะหนูโอ้
เนาะ อันนี้มีชื่ออยู่แล้วเห็นไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเราก็กดเริ่มนะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องคำสระอือใช่ไหม เดี๋ยวจะมีคำสระอือมาให้ทดสอบนะครับ ก็คือหาคำสระอือเนาะกับครูดุ๊กนะครับ แล้วก็กดเริ่มเนาะ นี่ก็จะมีนะครับแนะนำก่อนนะครับเลือกเฉพาะคำสระอือนะ ตีตัวตุนเพื่อเริ่มใช่ไหม คำไหนคือคำสระอือเอ่ย
คุณครูค่ะอันนี้เขาจับเวลาหรือเปล่าคะ
อ๋ออันนี้จับเวลาด้วยครับเดี๋ยวจะมีเวลานับถอยหลังด้วยเนาะคำไหนคือคำสระอือเอ่ยคำว่า
ตัวที่มันไม่รู้
หรือนะครับอ้าว รออือรือไม่โทหรือใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมตัวแรกใช่ไหมแต่ตัวที่สองเนี่ยเป็นคำว่า รอเอือเรือใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเขาบอกให้ตีตัวตุ่นคำสระอือใช่ไหม
เรือ คุณครูค่ะแล้วตัวตุ่นจะอยู่นิ่งๆใช่ไหมคะถ้าเรากดอะให้เรา
อ่า
เลือกใช่ไหม
ใช่เราจะเลือกนะเลือกแล้วมันก็จะหุบลงไปเนาะอันนี้สาธิตก่อนนะครับเปี้ยง อ้าวทำไมมันค้างๆเอ่ยเอาแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวหนูไปเอาโทรศัพท์หนูมาเล่นบ้างดีกว่า
<laughs> เด็กๆเห็นมันค้างหรือเปล่าเอ่ยเหมือนมันจะค้างเลยเนาะ
ค้าง
ค้างค่ะ
ค้างใช่ไหม
ค้างค่ะ
ไม่ผมก็ไม่เห็นมา
เอาเนี่ยแป๊บนึงนะครับ
ต้นหมากกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ภาพยังค้างอยู่หรือเปล่าเอ่ย
ค้างอยู่
ค้าง
ค้างอยู่ยังไม่ไป
ค่ะ
แล้วแป๊บนึงนะครับ
ไม่ขยับเลย
ค่ะ
ไม่ขยับเลยใช่ไหม แป๊บนึงนะ
ตัวตุ่นยังอยู่ที่เดิม ครูคะลิงเกมอยู่ไหนอะคะทำไมหนูหาไม่เจอ
คุณครูยังไม่ได้ส่งเข้าไปเลยแป๊บนึงนะครับพอดีมันค้าง
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
เอา
อ้าว
ใจเย็น
อ้าว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ก็เน็ตหรือเปล่า
สงสัยต้องซื้อโน้ตบุ๊กใหม่แล้วครับเนี่ย เอาแป๊บนึงนะครับ
โน้ตบุ๊กแม่หนูอยู่ตั้ง50
แล้วเด็กๆเห็นภาพคุณครูค้างไหมเอ่ยหรือว่าภาพคุณครู
เห็น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ขยับเลย
ภาพครูดุ๊กเหรอคะ
ครับ
ภาพหน้าจอครูดุ๊กดับไปแล้วค่ะ
อ้าวเลย อ้าว ขยับไม่ได้เลยแป๊บนึงนะครับส่งลิงก์อะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวครูออกแป๊บนึงนะครับเนาะเดี๋ยวเด็ก
ครูครูลืมจ่ายค่าเน็ตแน่เลย
หน้าจอครูดำไปแล้วอะ
ๆจำไปแล้วใช่ไหม แป๊บนึงนะครับ
แบบไม่เห็นหน้าเลยได้ยินแต่เสียง
มณีสุนทรภู่
ขยับไม่ได้เลย